เอกสารล่าสุดที่เป็น Statement by the Royal Government of Cambodia
ครับ
เพิ่งออกมาหมาดๆแล้วก็สำนักข่าว Khmer Times เนี่ยนะเขาก็รายงานว่าเนี่ยรัฐบาลกัมพูชาออกแถลงการกรณีการปะทะกันระหว่างกองทัพไทย
ครับ
และกองทัพกัมพูชาที่ช่องบกนะ
อือฮึ ครับ
ผมจะอ่านเป็นภาษาไทยนะแล้วเดี๋ยวไอ้ความสำคัญบางตอนอาจจะ
อือฮึ
โค้ดภาษาอังกฤษให้
ครับ
แต่ในเนื้อความนะอ่ะขออนุญาตเดี๋ยวคุณพี่มนตรีช่วยผมด้วยนะ
ครับครับ
มันยาวพอสมควรก็บอกว่าเนี่ยนะรัฐบาลกัมพูชาได้ดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ยึดมั่นในสันติภาพมิตรภาพและความร่วมมือระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนร่วมกันที่สร้างขึ้นในช่วงที่เป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส
อือฮึ
แล้วก็ย้อนความไปเลยบอกว่านับตั้งแต่ได้รับเอกราชกัมพูชายังมั่นคงในพันธกรณีที่จะเปลี่ยนแปลงพรมแดนร่วมกันเหล่านี้ให้กลายเป็นเขตแดนแห่งสันติภาพมิตรภาพความร่วมมือการพัฒนา
อือฮึ ครับ
ยกเว้นในช่วงที่มีระบอบการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดง แล้วก็พยายาม บิวแกบอกว่าแม้การเดินทางจะเต็มไปด้วยความท้าทายแต่กัมพูชาให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาชายแดนอย่างสันติแม้จะเผชิญความตึงเครียดและการสูญเสียชีวิตอันน่าเสียใจของทหารผู้กล้าหาญ
อืม ครับ
ที่ยืนหยัดปกป้องอำนาจอธิปไตยของชาติและบูรณภาพแห่งดินแดน ความมุ่งมั่นอย่างไม่ลดละของกัมพูชาในการแก้ไขปัญหาอย่างสันติภาพเห็นได้จากการดำเนินกิจการที่ผ่านมารวมทั้งการส่งข้อพิพาทไปยังศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ ซึ่งได้ตัดสินให้กัมพูชาชนะคดีในปี
อือฮึ
2505 และอีกครั้งในปี 2556 ในข้อพิพาทเรื่องพรมแดนระหว่างกัมพูชาและไทย
ครับ
นี่โม้นิดๆนะแล้วก็บอกการดำเนินคดีเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอันลึกซึ้งของเราต่อกฎหมายระหว่างประเทศและการแก้ไขข้อขัดแย้งอย่างสันติ
ครับ อือฮึ
แล้วก็มาพูดถึงเหตุการณ์ ซึ่งอันนี้ใส่ความเราเลยแต่น่าเสียดายที่ในช่วงเช้าวันที่
อือฮึ
28 พฤษภาคม 2568 เวลาประมาณ
โอ้
5:30 น.ได้เกิดเหตุการณ์ปะทะกันเมื่อกองทัพไทยใช้คำนี้นะ
ครับ
เมื่อกองทัพไทยเปิดฉากยิงใส่ตำแหน่งกองทัพกัมพูชาที่หมู่บ้านเตโชมรกตชุมชนมรกต อำเภอจมซามจังหวัดพระวิหารซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นฐานทัพทหารกัมพูชาเคลมเลยนะฮะ
อือฮึ ครับ
การปะทะกันครั้งนี้ทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตกัมพูชาได้ประท้วงอย่างเป็นทางการต่อการใช้กำลังโดยไม่ได้รับการยั่วยุ
อือฮึ
ซึ่งถือเป็นการละเมิดอธิปไตยบูรณภาพแห่งดินแดนและหลักการแห่งความเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของกัมพูชาตามที่บรรจุไว้ในบันทึกความเข้าใจ MOU 2543 เหตุการณ์นี้เป็นหนึ่งในเหตุการณ์น่ากังวลที่เน้นย้ำถึงข้อจำกัดของกลไกการแก้ไขข้อพิพาทในปัจจุบันและการแก้ไขข้อขัดแย้ง
ครับ
ระยะยาวตามแนวชายแดนร่วมของเราอันนี้พยายามจะชี้ให้เห็นว่า MOU 2543 มันไม่ได้ผล
อือฮึ
การเจรจาทวิภาคีมันไม่ได้ผล
ครับ
ก็เลยบอกว่าด้วยเหตุนี้และเพื่อผลประโยชน์ของการหาทางแก้ไขปัญหาที่ยุติธรรมเป็นกลาง วันที่ 2 มิถุนายน 2568 กัมพูชาจึงตัดสินใจส่งข้อพิพาทในพื้นที่อ่อนไหว 4 แห่งคือ
อืม
สามเหลี่ยมมรกตปราสาทตาเมืองธมปราสาท ตาเหมือนธม
ครับ
ปราสาทตาเหมือนโต๊ด
ตามเมืองโต๊ด
ปราสาทตาควาย
ครับ
ต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศในกรุงเฮก
ครับ
พื้นที่ทั้ง 4 นี้ยังไม่ได้รับการแก้ไขและละเอียดอ่อนมาเป็นเวลานานและอาจก่อให้เกิดความตึงเครียดเพิ่มขึ้นได้หากไม่ได้รับการแก้ไข
อืม ครับ
การตัดสินใจครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนเป็นเอกฉันท์จากการประชุมร่วมกันครั้งแรกของสมัชชาแห่งชาติและวุฒิสภาในวันเดียวกัน
ครับ
แล้วแต่ความสำคัญที่พูดถึงเรื่อง JBC ที่ประชุมวันที่ 14 เนี่ยนะ
อืม
ในระหว่างที่ดำเนินการหาข้อยุติทางกฎหมายที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศและกัมพูชา
โอ้
ยึดมั่นในการเจรจาและการทูตกัมพูชาจะยังคงมีส่วนร่วมใน กรอบทวิภาคีที่มีอยู่และจะเป็นเจ้าภาพในการประชุมคณะกรรมาธิการว่าด้วยการกำหนดเขตแดนทางบก
อืม
UBC ครั้งต่อไปในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ที่กรุงพนมเปญ
อืม แล้วก็ตรงนี้แหละพี่ก็
แต่ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ฮะอย่างไรก็ตาม
ครับ
เมื่อพิจารณาจากการส่งเรื่องไปยังศาลยุติธรรมระหว่างประเทศแล้ว
อืม
พื้นที่ทั้ง 4 ที่กล่าวถึงข้างต้นจะไม่รวมอยู่ในวาระการประชุม
อืม
JBC ครั้งต่อไป
ก็แสดงว่า 14 มิถุนายนที่เราคาดหวังว่าจะนำทุกอย่างที่มันเป็นประเด็นระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยไปหาคำตอบกันที่นั่น
ฮะ
กัมพูชาเขาได้แสดงจุดยืนไปเรียบร้อยว่า เรื่องนี้ไปที่ศาลโลกและเป็นมติของสมัชชาแห่งชาติและวุฒิสภาของกัมพูชาไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นทั้ง 4 เรื่อง 4 เกาะ 4 ประเด็นนั้นเนี่ยจะไม่มีอยู่ในวงสนทนา JBC ที่จะมีขึ้นใน
UBC
IUBC ในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ นะฮะ
แล้วตอนท้ายบอกงี้นะกัมพูชาหวังว่าประเทศไทยจะให้ความร่วมมือในการส่งคดีนี้ไปยังศาลยุติธรรม้ระหว่างประเทศโดยยึดมั่นความยุติธรรมสร้างความไว้วางใจมิตรภาพระยะยาวความเป็นเพื่อนบ้านที่ดี
โอ
อย่างไรก็ตามขีดเส้นใต้ตรงนี้หากไม่ได้รับความร่วมมือกัมพูชาก็พร้อมที่จะดำเนินการฝ่ายเดียว
ครับ อืม
สถานการณ์ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะด้วยเจตนาทำให้มันเกิดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
แต่สถานการณ์ที่มันพัฒนามาจนถึงนาทีนี้เนี่ย ผมว่าเผลอๆเนี่ย ไม่ทันได้ปรับครม.นะ
ไปก่อนเลย
รัฐบาลจะไม่ได้ทันปรับครม.นะ
โอ้
ถ้าแฮนโดเรื่องนี้พลาดเนี่ย ไปนะไปเอาง่ายๆนะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะไม่ให้มันพลาดซ้ำนะไม่ต้องรอถึง7วัน วันนี้นะแถลงการฉบับที่2ต้องมีเพราะมันมีประเด็นอย่างน้อยที่สุดก็คือท่าทีของเขาในผมเห็น3ประเด็นประเด็นแรกก็คือเขาจะไม่นำประเด็น4เรื่องนะที่เขาส่งไปศาลโลกมาเจรจากับเราในวันที่14ตรงนี้ไม่มีนะ2เนื้อหาที่เขาออกแถลงการที่ระบุว่าเรายิงเขาก่อนนะตรงนั้นก็ต้องสื่อสารซะให้ชัดศาลโลกที่เขาบอกว่าเรียกร้องให้เราไปเราไม่ไปเราไม่ยอมรับเราก็ต้องบอกให้หมดนะพี่โก้นะ
อืม
และ ที่เป็นอีกก้าวหนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยตรงนี้แหละที่เราเองเนี่ยระมัดระวังมาตลอดและมันกำลังจะเกิดขึ้น เขาไปเวทีที่สิงคโปร์และเขาก็ถามประเทศอื่นว่าคิดยังไงกับเรื่องนี้
อืมอืมอืม
อันนั้นเราไม่ตอบก็ไม่รู้ว่าการไม่ตอบนั้นเป็นการยอมรับ
อืม
หรือว่าเป็นการที่ไม่รู้จะตอบยังไงหรือว่ายังรักษาระยะท่าทีซึ่งอาจจะเป็นการพลาดก็ได้ที่ไม่ใช้เวทีตรงนั้นสื่อสารนะ
อืม
ถัดมาเนี่ยมันเป็นประเด็นที่น่าจะนะฮะทำให้เห็นชัดยิ่งขึ้นไปอีกก่อนหน้านั้นเขาเสนอนะฮะให้อินโดนีเซียมาเป็นประเทศที่3นะเหมือนกับเป็นตัวกลางนะ
อืมอืมอืม
มาเจรจามาเป็นกรรมการแต่วันนี้เป็นการซ้อมรบกับจีน
อืม
นะฮะซึ่งก็รู้อยู่ฐานทัพเรียมตรงนั้นเนี่ยจีนเข้ามาสร้างอลังการงานใหญ่โตแล้วก็เป็นยุทธศาสตร์ทีนี้แหละครับถ้าเกิดว่ามีประเด็นมีอะไร ซึ่งนะ ถ้ามีปัญหาอย่างนี้ก็แล้วกันนะมีปัญหาเพิ่มเติมเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าจากจุดไหนเนี่ยนะฮะมันก็จะต้อง มีจีนเข้ามาเป็นผู้เจรจา
อืม อืม คือตอนนี้มันจะกลายเป็น
นะเป็นตัวกลางมันจะกลายเป็นบานปลายเลยนะที่นี้
แล้วมันเป็นอะไรที่สถานการณ์ตอนนี้มันจะอ่อนไหวมากด้วยความที่พอเราตั้งรับแล้ว ในแง่ความรู้สึกของคนไทยเองที่มีกระแสชาตินิยมมันลุกขึ้นทันทีอะเรื่องแบบนี้
ครับ
เพราะนั้นถ้ารัฐบาลไทย handle ไม่ดีเนี่ย มันสถานการณ์มันจะยิ่งบานปลาย
ครับ
มันมีโอกาสกระทบกระทั่งกันสูงมากนะ